ขอต้อนรับสู่คลาสแรกของ Fittology นะครับ ซึ่งก็เป็น background ที่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือ Anatomy ร่างกายของคนนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะมาเริ่มกันก็คือว่าผมจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้เรียนรู้ก่อนว่า Anatomy หรือว่าร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับ มันมีการทำงานอย่างไร รู้ไปทำไมกายภาพ ถ้าคุณไม่รู้กายภาพเนี่ย ผมบอกเลยว่าอ่ายากมากที่เราจะออกกำลังได้อย่างดีเต็มที่นะครับอ่ะก่อนอื่นขอเชิญอาจารย์โค้ชแบลของเรานะครับ ที่บางคนเห็นบอกว่ามีแต่ anatomy ผู้ชายนะครับ
โอเค
แล้ว anatomy ผู้หญิงอยู่ไหนนี่เอา anatomy ผู้หญิงนะครับ anatomy เคลื่อนที่ได้นะครับ
อ่า
อันนี้ anatomy แปะกำแพงนะครับ
ได้แล้ว
การที่เราจะเข้าใจตัวกายภาพของคนเราเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาที่เราเนี่ยนะครับ ยกแล้วยกท่าไหน โดยไม่รู้เส้นลายของกล้ามเนื้อ ว่ามันวิ่งไปทางไหนเนี่ยเราจะยกผิดตลอดนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูตัวอย่างแรกก่อนนะ ก็คือกล้ามเนื้อที่เมื่อกี้เราค้างกันอยู่นะ ก็คือกล้ามเนื้อ biceps biceps ก็คือกล้ามเนื้อหน้าแขน ทีนี้กล้ามเนื้อหน้าแขนเนี่ยถามว่าอ่ามันทำงานยังไง ทุกคนเห็น biceps ไหมนะ biceps ตรงนี้ ดูดูในกล้องหน่อยครับว่ามันเห็นชัดหรือเปล่า เห็นอยู่นะ biceps นะ เห็นไหมว่ามันวิ่งยังไง มันวิ่งลง ทุกคน biceps วิ่งลง โอเคไหมวิ่งลง ทีนี้ผมไปเจอรุ่นน้องที่เวลาเขายกเนี่ยเขายกอย่างนี้ รุ่นน้องเนี่ย ซึ่งถ้าน้องดูอยู่เนี่ย พี่อยากบอกน้องมานานแล้วนะครับ <laughs> ว่าน้องอย่ายกแบบนี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับผมอ่ามีคนดูอยู่แสดงว่าทุกอย่างโอเค อ่าเขาต้องการที่จะ อ่า ได้ได้ได้ biceps แต่เขายกอย่างนี้ เขายกทีละข้างด้วยนะ บางทีก็เอามือไขว้หลังอย่างนี้ อ่า น้องชาย ถ้าน้องชายดูอยู่ พี่ขอนะ อันเนี้ย พี่ขอเปลี่ยนโดยด่วนนะ นี่เขายกอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ยกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เราจะไม่โตเลยนะครับ เราจะไม่โตเลยนะครับ อันนี้ถามว่าได้อะไร สิ่งที่ได้ก็คือว่าได้กล้ามเนื้อหัวใจละเหนื่อยอันดับแรกเหนื่อยก่อนนะครับอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนี่เหนื่อยนะครับ
ได้ cardio
อ่ะ
ได้ cardio
นะนะ ถามว่าตรงนี้โตขึ้นไหมแทบไม่ค่อยโต เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เราไม่เข้าใจลายของกล้ามเนื้อมันวิ่งทางไหน เวลาที่เราอยากรู้ว่าลายกล้ามเนื้อมันวิ่งทางไหน เราเอากล้ามเนื้อส่วนนั้นอะไป search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ เพราะว่าโอเคแหละ เราอาจจะไม่ต้องรู้ทั้งตัว ถ้ามาทั้งตัวตรงนี้ก็นู่นนะครับ เรียนเรียนเป็นห้าสิบสัปดาห์ เพราะว่าแต่ละส่วนมันละเอียดมาก แต่เรา search เข้าไป สิ่งที่จำง่ายๆนะ กล้ามเนื้อวิ่งทางไหน ยกสวนทางกับมัน biceps วิ่งทางไหนครับ ลง ยกสวนกับมันครับ ขึ้น อย่างนี้ไม่ได้ขึ้น อย่างนี้ข้าง biceps วิ่งลงถูกปะยกขึ้น ง่าย ง่ายๆจำไว้อย่างนี้ วิ่งทางไหนไปตรงข้ามกับทางนั้น อันนี้ไม่ได้ไปตรงข้ามกับมัน อันนี้ไม่ได้เลย แทบจะไม่ค่อยได้อะไรเลย อ่ะ พี่เบลมีอะไรเสริมไหมครับ เดี๋ยวไม่งั้นพูดจะไปต่อ
อ่าใช่ค่ะก็อย่างที่น้องผู้บอกนะคะกล้ามเนื้อวิ่งทางไหนยกส่วนทางแล้วก็อย่าลืม motion การค่อยๆผ่อนด้วยนะคะในการยืดใช่ไหมเราเรียกกันว่ายืดอ่าให้เข้าใจง่ายแล้วก็ลำตัวก็คืออยู่นิ่งๆนะคะไม่ไม่แบบเหวี่ยงอย่างที่เน้นมาก็คือถ้าเกิด
ถูกต้อง
basic เราได้ผ่านถูกเนี่ยก็คือจะโอเค แล้วเราต้องเลือกน้ำหนักที่เหมาะสม อย่างน้องภูเลือกน้ำหนักเมื่อกี้คือเบาที่สุดเพราะว่าเป็นการอ่า demonstrate แต่ว่าที่มีคำแนะนำคือเราจะรู้อย่างไรได้อย่างไรว่าน้ำหนักเนี่ยเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมของเรา ก็คือเราจะต้องทดลองทำดูค่ะ ประมาณ สิบสอง สิบสอง ครั้งจนถึง failure ก็คือจนถึงแบบเออไม่ไหวแล้วในท่าที่เป๊ะนะคะ ไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยสิบสอง ครั้งแต่ฉันแบบใช้ตัวช่วยอันนี้ได้อยู่ คือจริงๆคือไม่ได้ เราต้องยกท่าให้เป๊ะ สิบสอง ครั้งแล้วแบบรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อย โอเค อันนั้นคือน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะ ไม่เบาไปหรือไม่หนักไป แล้วเราจะทำกันประมาณ ห้า เซต